อันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าจักขุบาล มยา อันข้าพเจ้า วุจจเต จะกล่าว มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเสฏฐา มโนมยา มนสาเจ ปทุตเถนะ ภาสติวากโรติวา ตโต นัง ทุกขมเนวติ จักกวะวหะโต ปทันติ อะยังธัมมเทสนาภาสิตาติ ปุจฉา อันว่าอันถามว่า อะยังธัมมเทสนา อันว่าพระธรรมเทศนานี้ ว่า ธัมมา อันว่าธรรมทั้งหลาย มโนเสฏฐา มีใจเป็นสภาพ ประเสริฐที่สุด มโนมยา อันสำเร็จแล้วแต่ใจ เจ หากว่า ปุคคโล อันว่าบุคคล มนสา มีใจ ปทุตเถนะ อันอันโทษประทุษร้ายแล้ว ภาสติวา กล่าวอยู่หรือ กโรติวา หรือว่ากระทำอยู่ไซร้ ทุกขัง อันว่าทุกข์ อนะเวติ ย่อมไปตาม นังปุคคลัง ซึ่งบุคคลนั้น ตโต ติวิธทุจริโต เพราะทุจริตอันมีสามอย่างสามนั้น จักกังอิวะ เพียงดัง อันว่าล้อ อนะเวนติ หมุนไปตามอยู่ ปทัง ซึ่งรอยเท้า พริพทัสสะ ของโคตัวเนื่องด้วยกำลัง วหะโต ตัวนำไปอยู่ ซึ่งแอก อิติ ดังนี้ ภควตา อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ภาสิตา ตรัสแล้ว กัตถฐาเน ในที่ไหน อิติ ดังนี้ วิสัชนัง อันว่าอันแก้ว่า อยังธัมมเทสนา อันว่าพระธรรมเทศนานี้ ภควตา อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ภาสิตา ตรัสแล้ว สาวัตถิยัง ในเมืองสาวัตถีดังนี้ กัง อารัพภาติ ปุจฉา อันว่าอันถามว่า อยังธัมมเทสนา อันว่าพระธรรมเทศนานี้ ภควตา อันพระผู้มีพระภาคเจ้า อารัพภะ ทรงปรารภ กัง ซึ่งใคร ภาสิตา ตรัสแล้ว สาวัตถิยัง ในเมืองชื่อว่าสาวัตถี อิติ ดังนี้ จักขุปาลตะเถรัง วิสัชนัง อันว่าอันแก้ว่า อยังธัมมเทสนา อันว่าพระธรรมเทศนานี้ ภควตา อันพระผู้มีพระภาคเจ้า อารัพภะ ทรงปรารภ จักขุปาลตะเถรัง ซึ่งพระเถระชื่อว่าจักขุปาละ ภาสิตา ตรัสแล้ว สาวัตถิยัง ในเมืองชื่อว่าสาวัตถี ดังนี้ สาวัตถิยัง กิระ มหาสุวัณโณ นามะ กุฏุมภิโก อโหสิ อัฏฐโต มหัทธโน มหาโภโค อปุตตโก กิระ ได้ยินว่า เสฏฐี อันว่าเศรษฐี มหาสุวัณโณ นามะ ชื่อว่ามหาสุวรรณ กุฏุมภิโก เป็นผู้มีทรัพย์ อัฏฐโต เป็นผู้มั่งคั่ง มหัทธโน เป็นผู้มีทรัพย์มาก มหาโภโค เป็นผู้มีโภคะมาก อปุตตโก เป็นผู้ไม่มีบุตร อโหสิ ได้มีแล้ว สาวัตถิยัง ในเมืองชื่อว่าสาวัตถี ดังนี้